อ่าวันนี้เรามาพบกับเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง
Image Plus นะครับ แล้วก็บริการต่างๆที่มีใน
อ๋อ
Big Camera พร้อมทั้ง Photo Wonder ด้วยครับ
โอเค ก็คือจะมีเรื่องของกล้องมี
อ่าครับผม
Instax เข้ามาด้วย
ก็ตามหัวข้อเราวันนี้เนี่ยอ่านอกจาก Big Camera ของเราเนี่ยครับจะเป็นร้านขายกล้องชั้นนำของประเทศนี้แล้วนะ เราไม่ได้จำหน่ายแค่กล้องอย่างเดียวเรายังมีบริการ Image Plus นะครับอ่า
บริการ Image Plus คืออะไรเอ่ย
ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพพิมพ์ต่างๆนะครับผม
ภาพพิมพ์ ภาพบันทึกความทรงจำอะไรของเราประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว เรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น photobook canvas นะครับ
อืม
หรือว่าถ่ายรูปติดบัตรเนี่ยเราก็รับนะใน
มี
ทุกสาขาเลยตอนนี้
ใช่ใช่
นะครับผมใครเดินห้างอยู่แล้วหาที่ถ่ายรูปไม่ได้เนี่ยแวะเข้ามาที่ Big Camera นะครับเข้ามาได้เลย
ได้เรามีถ่ายทั้งไอ ดี Photo ทั้ง Passport เนาะ อ่าได้ทั้งทุกสาขานะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เราจะมีรุ่นใหม่เข้ามาอยู่หนึ่งรุ่น
อ่าครับ
ใช่ครับ ล่าสุดเลย
แล้วเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นมินิสิบเอ็ด จริงๆเราจะมีวิดีโอให้ดูหน่อยสักนิดนึง
มินุมินิสิบเอ็ดนะฮะมินุมินิเออ
มินิสิบเอ็ด มินิสิบเอ็ดนะครับให้ดู
โอเคนะครับ เราไปดูนี่ครับนี่ก็เป็นกล้องตัวใหม่ของเรา
อ่ามี
ดีไซน์ใหม่ครับ สีสันสดใส
ห้าสีนะครับ อ่า เป็นสไตล์พาสเทลมินิมอลนะครับก็พัฒนาจากมินิเก้า
ก็ ตัวนี้ก็เปิดตัวมาช่วงโควิดพอดีเลย
ก็ใช้งานง่ายนะครับอันนี้
สีสามสี
เอ อ
สามสี
นี่มีสามสี
อ่า สีขาวสีชมพูนั่นแหละ
อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ
สีฟ้า
อันนี้ด้วยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊
อันนั้นไม่ใช่มินิเก้า ได
นี่โชว์ให้ดูเลยอ่าครับ
้ เดี๋ยวเข้ามาเนี่ย
เข้าอยู่เข้าอยู่
ครับผม
เตรียมไปเลยพี่
ก็ใช้เป็นแบต ดับเบิล เอ นะครับ แบตเขาการันตีมาว่าแบตหนึ่งคู่ถ่ายได้สิบกล่อง เท่ากับว่าเราถ่ายได้หนึ่งร้อยลูกนะครับ ในแบต alkaline แค่คู่เดียวนะครับ
อ่า <coughs> ก็คือไอ้ถ่าน สอง เอ สองก้อนเนี่ยถ่ายได้สิบกล่อง
สองเอทั่วไปสองก้อน สิบกล่องก็คือตกสิบหนึ่งร้อยลูก อ่า นั่นเองตามสเปคของฟูจิให้มาเลย
โอ้
ถ
ครับผืม
อว่าคุ้มมากๆนะครับ กินไฟน้อยมากนะครับ
แล้วก็เพิ่มเรื่องของอ่าความกว้างของหน้าเลนส์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่เพราะว่ามันถ่ายเซลฟี่ได้นั่นเองอย่างที่น้องอ๋องบอกนะครับผม
แล้วก็มีนี่เลยปุ่มใหม่ๆครับ ปุ่มกดที่เป็นวิบวับวิบวับหน่อย
อ๋อเรืองแสงด้วยเมื่อกี้ฮะปุ่มเรืองแสง
อ๋อเป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับผมเป็นลูกเล่นของชัตเตอร์นั่นเองอ่ะมันวนแล้ว
ครับผม โอเค
โอเค
ครับผมแน
ก็ประมาณนี้นะครั่บโดยรุ่นใหม่ตอนนี้ราคาขายอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยราคาไม่แรงเลยเบาๆเลยนะครับชุดนี้
สอง เก้าสิบ
แล้วเราก็มีโปรโมชั่นอีกหลายๆรุ่นนะครับอย่างอย่างมินิสิบเอ็ดนี้เรามีตัวอย่างให้ดูก็คือจะมีสีชมพูสีขาวสีฟ้าเรามีถึงสีดำแล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีม่วง ประมาณนี้นะครับจะมีทั้งหมดห้าสีนะครับ
อ่าครับผม
มีอะไรมาบ้างครับ
ก็
อ่า
พี่อ๋อ
รุ่นแรกนะครับก็จะ
ตัวแรกเลย
พี่อ๋อง
เป็น
พี่ซุ่มนะครับตุ้มตุ้ม
ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
ตุ้มๆก็คือตัวนี้
โอเคตัวนี้
นี
อ่าตัวนี้
อ่า
่
เลย
ตัวนี้เลย
แถมอะไรบ้าง
สีสันสดใส
นะฮะ
ก็จะมีแถมตานี่เลยสายมีฟิล์มให้ด้วยนะครับตัวนี้จะมีฟิล์มตามให้อีกหนึ่งกล่องนะครับจะมีสายมีฟิล์มให้นะครับอย่างว่าครับหลายๆคนก็ชอบชอบชอบเรื่องของความสดใสความน่ารักของมินินะครับทีนี้เรามีตัวต่อไปอีกตัวหนึ่ง
อ่าครับ อืม
เป็น
ครับเป็นมิ
รุ่นนี้ได้รับความนิยม
ไงบ้างเอ่ย
นิเก้าสิบครับ
เหมือนกัน
มินิเก้าสิบคลาสสิกนีโอ
อันนี้ ใช่ครับ ตัวนี้จากราคาปกตินะครับอ่าอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับตอนนี้โปรโมชั่นสามวันเองเท่านั้นนะครับเหลือ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับ
อืม นะครับที่บิ๊กคาเมล่าทุกสาขานะครับวันนี้ไม่ได้มาให้ดูเพราะว่าที่นี่เราขายหมดเกลี้ยงแล้ว
ราคาโดนใจ ขายหมดเกลี้ยงเลยครับ
ใช่
โอ้ขายดีมากนะครับอ่าแต่ก็ยังมีทางสาขาอื่นๆอยู่เนาะ
วันนี้เก้าสิบเราไม่ได้มีให้ดูนะครับมีสองสีเลือกได้ ได้ครับ
นะครับผม ครับ
อันนี้เป็นมินิลิงนะครับก็ราคาปกตินะครับจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเอง
รุ่นนี้ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับอย่ามองว่าเป็นแค่เครื่องปริ้นนะครับทั้ง
อ่า
reprint ทั้งสั่งซูมนะครับแล้วก็ให้เป็นของขวัญได้นะครับผมพวกนี้ทำได้หมดเลยอ่าต่อมา
อ่าอืมคลาสสิกคลาสสิก
อีกตัวนี้นะครับเป็นมินิเก้านะครับจากราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบบาทโอ้โห
อ่า
ลดไปสี่ร้อย
ในส่วนมินิเก้าเนี่ย
ทุกสีทุกสี
มันมีแบบใหม่ออกมาเนาะ
อ่า
นะครับจะสังเกตว่าตรงกรอบหน้าเลนส์เนี่ยมันจะแบบยิบยับยิบยับด้วย
ยิบยับหน่อยนะครับช่วงนี้โอเคก็จะเป็นเป็นรุ่น clear นะครับรุ่น
นะฮะ อ่า ครับผม
clear มินิเก้านะครับก็คือสีมันจะใสๆหน่อยไปเป็น
อ่า นะ
limited edition มีม่วงมีเหลืองมีชมพูนะครับตรงนี้การกล้องหน่อยทีมงานโอเคที่ฟิล์มครับเราจะมีฟิล์มอยู่หลายลายใช
ครับผม อ่าจะให้ดูนะฟิล์มฟิล์มเรามีหลากหลายมากนะครับผ่ม อ่า
ก็ตอนนี้ฟิล์มก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับอันนี้
นะครับฟิล์ม ซึ่งฟิล์มฟิล์มปกติไอ้ที่ว่าสามแถมหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้
ฟิล์มขอบขาวราคาปกติมันสองร้อยเจ็ดสิบบาท
อ่าฟิล์มปกตินะครับผม ปกติสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็
แต่ถ้าซื้อสามคือแปดร้อยสิบบาท
นะครับ แปดร้อยสิบบาท
ตกเฉลี่ยแล้วจะได้กล่องละสองร้อยกับสองบาทเท่านั้น
อ่ากล้อง โฟกัสนิดนึงฮะ
จากสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเหลือสองร้อยสองบาทเท่านั้นเองนะครับ
อ่าได้แล้วนะครับโฟกัสได้แล้ว
ถือว่าคุ้มฟิล์มหนึ่งกล่องถ่ายได้สิบรูปนะครับแล้วก็เราหลายๆท่านกังวลว่าซื้อไปเยอะจะเก็บได้นานไหมตอนนี้ของ Big Camera เราสั่งล็อตใหม่มาทั้งหมดเก็บได้ยาวนานประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกว่าจะหมดก็คือเกือบเดือนแปดเดือนเก้าอีกปีหรือสองปีได้เลย
อ่าหนึ่งกล่องถ่ายได้สิบรูปนะครับผม
แต่ถ้าลูกค้าได้ซื้อแล้วมั่นใจเลยว่าใช้หมดภายไม่ถึง สองถึงสาม วันแน่นอนนะครับตอนนี้
ราคาฟิล์มนะครับก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าไม่ได้ซื้อโปรเนี่ยซื้อแบบกล่องเดียวเนี่ยก็เราก็จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทก็มีโปรลดให้จากสองร้อยเจ็ดสิบลดยี่สิบบาทแต่ก็
อ่า ครับผม แต่ซื้อสามกล่องคุ้มกว่าตกแล้วมันจะอยู่ประมาณสองร้อยสองบาทใช่ครับผม
ซื้อกล่องคุ้มกว่าเหลือสองร้อยสองบาท ใช่เหลือสองร้อยสองบาท ถ้าเป็นลายการ์ตูนก็จากสามร้อยสิบ บาท ถ้าซื้อแยกนะครับกล่องเดียว สองร้อยแปดสิบ แต่ถ้าลูกค้าซื้อ สามแถมหนึ่งเหมือนกันจะตกกล่องละแค่สามร้อยอ่าสองร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้แพงอะไร ก็ประหยัดลงไปได้เยอะเลยนะครับ ฝากเรื่องของ Instax ด้วย แล้วเราจะหาซื้อ Instax ได้จากที่ไหน นอกจากร้าน Big Camera ของเราแล้ว เราจะมีฝากร้านอีกแบบหนึ่ง One Stop Shopping คือเข้าครั้งเดียวคุณได้ทุกอย่างกลับบ้านได้หมดเลยนะครับตรงนั้นคือร้านอะไรเอ่ย
อ่า
เป็น Wonder Shop Photo ครับ Wonder Photo Shop ครับ
อ่าชื่อก็บอกเลยว่าเกี่ยวกับธุรกิจการพิมพ์
Wonder Photo Shop by Big Camera นะครับ การพิมพ์ด้วยขายกล้องด้วยจริงๆจริงๆพวกนี้เขาจะแบ่ง
อื มผลิตภัณฑ์งานพิมพ์
ครบวงจรเลยครับ
ครบวงจรเขาจะแบ่งเป็นโซนนะ ปกติเราจะ ถ่ายรูปแล้วผ่านโซเชียลกันเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งกลายเป็นว่าวง
ใช่ใช่
ครับผม
กว้าง แต่คุณลืมเรื่องของคำว่าโซเชียลในครอบครัว เพื่อจะได้ปริ้นรูปให้คนในครอบครัวได้เห็นได้ได้มีความทรงจำตรงนี้ขึ้นมานะครับ
เอาพาไปดูกันเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ระบบพิมพ์ภาพที่ทันสมัย ไม่ใช้ระบบน้ำยาแบบเก่า ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและลดมลพิษ นอกจากนี้ยังให้ skin tone ที่สวยงามและมีความละเอียดของภาพสูงอีกด้วย ระบบการใช้งานง่ายรองรับระบบทัชสกรีน และลูกค้าสามารถเลือกรูปภาพผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย แล้วยังสอดคล้องกับ Social Distancing ในปัจจุบันด้วย การทำ photobook พิมพ์ภาพด้วยระบบดิจิตอล สามารถบันทึกความทรงจำในรูปแบบของรูปเล่มที่ง่ายในการเปิดดูและเก็บรักษาได้นาน เนื้อกระดาษอาร์ตหนา หนึ่งร้อยหกสิบ แกรม มีรูปแบบให้เลือกมากมาย หลายแบบหลายสไตล์ หรือจะออกแบบเองตามความต้องการของคุณได้เลย แคนวาสใช้ระบบ inkjet ด้วยเครื่องน้ำยาฟูจิฟิล์มที่ทันสมัย สวยงาม มีมาตรฐาน ผ้าแคนวาสนำเข้าจากต่างประเทศ มีมาตรฐานคงทน สวยงาม นอกจากนี้โครงไม้ได้มีการอบน้ำยาป้องกันแมลงอีกด้วย พร้อมบรรจุกล่องส่งตรงสำหรับกรอบของภาพเราก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ
ถึงมือคุณ
ไม่ว่าจะเป็น Modern Frame Bodycore และตัว Picture Frame ค่ะ โบเนลเฟรม น้ำหนักเบา ปลอดภัยในการใช้งาน สามารถตั้งโต๊ะหรือติดผนังได้ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และมีอายุการใช้งานได้นาน Wall Decor โครงไม้พร้อมผลิตและส่งมอบได้ที่หน้าสาขาได้เลย มีให้เลือก สาม แบบ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ หกคูณแปด แปดคูณสิบ และ แปดคูณสิบสอง Picture Frame กรอบไม้สำเร็จรูป รูปทรงทันสมัย สวยงาม มีแมสกระดาษและกระจกใส บริการรับถ่ายรูปติดบัตร นักเรียน นักศึกษา สมัครเรียน สมัครงาน วีซ่า สามารถรอรับได้เลย
ใน Wonder Shop เนี่ย
อืม
เวลาลูกค้าเดินเข้าไปแล้วนะครับ เราจะแบ่งโซนทั้งหมดอยู่ ห้า โซน โซนแรกที่เราจะเจอก่อนเลยก็คือเป็น Wonder Print Station
อ่า
ลูกค้าสามารถที่จะเดินมาปุ๊บ ฉันอยากปริ้นรูป แค่มีแอปพลิเคชัน สามารถโอนภาพเข้าเครื่องแล้วก็ปริ้นได้เลยทันทีนะครับ โซนที่ สอง จะเป็นเรื่องถึงเรื่องของ Quality Printer Service ก็จะเป็นเรื่องของการปริ้นภาพไม่ว่าจะเป็น Canvas Photobook หรือว่าเป็นพวกกรอบต่างๆนะครับ ส่วนต่อมาก็คือโซนที่ สาม จะเป็น Digital Camera and Instax Corner ก็คือขายทั้งกล้องดิจิตอลด้วยแล้วก็กล้อง
อืมฮึ ครับ
Instax ด้วย ต่อมาอีกสองโซนสองโซนสุดท้ายสองโซนนี้จะสนุกสุด
อืม
จะเป็นโซนเกี่ยวกับ Premium ดี ไอ วาย and Accessory ใน Wonder Photoshop เนี่ย มันจะมีมุมให้ลูกค้านั่ง
อืม
คือถ่ายรูปปริ้นรูป แล้วก็เอาภาพมาตัดต่อทำเป็นรูปเดียวในโลกของคุณเองได้เลย
ก็เหมือนในคลิปเมื่อกี้นี้เนาะที่ให้ดูกันไปนะครับผม
ในคลิปเมื่อกี้ใช่ที่ต่างเองก็คือจะเป็นพวกอ่า scrapbook ก็คือเหมือนคล้ายๆโปสการ์ดนะครับ
สวยมาก
แล้วก็มีพวงกุญแจมีเข็มกลัดทำได้หมดเลยเอาภาพลงไปในนั้นก็ได้
อืม
ส่วนต่อมาเป็นน้องใหม่ที่เปิดเป็นโซนที่ ห้า โซนสุดท้ายก็คือโซน ไอ ดี Photo ก็คือเราจะมีการถ่ายภาพเรื่องของ ภาพติดบัตรภาพพาสปอร์ตนะครับ น้องๆในร้านสามารถทำให้ลูกค้าได้
การถ่ายวีซ่าพวกนี้ครับก็แค่แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งพนักงาน ว่าจะไปจังหวัดไหนว่าจะไปประเทศไหนนะครับ
อ่า
ก็มี
นะฮะพูดไปเลยฮะ
ทุกหลากหลายนิ้วเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง นิ้วนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่วงนี้เลยรูปติดบัตรนักศึกษาสมัครเรียนนะครับ อันนี้ก็มีบริการด้วยเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น
อ่า อะไรเอ่ย
photobook ครับ
photobook
อ่าชูชูสูงสูงนิด
อ่า
นี่นะครับอ่
นึงอ่
จับกล้องได้
านี่เลย
าได้แล้วได้แล้ว
นี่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 ของพี่โอเสนอนี่ดีกว่า อยากให้ทุกคนจะได้เห็นว่าเออมันสำคัญเลยครับเป็นรูปในครอบครัว
อ่ะบอกได้เลย อ่า
คุณพ่อพี่โอนั่นเองนะ
<laughs>
เอานี่เอารูปคุณพ่อมาทำเป็น
ครับผมเดี๋ยวลองเปิดดูให้
photobook
ใช่เพราะว่า
อ่าเดี๋ยวเปิดให้
เป็นการบันทึกเรื่องราวความทรงจำ
เป็นการบันทึกเรื่องราวความสนุกสนานของเรานะครับบางทีเราก็นึกถึงได้เพราะว่าคุณพ่ออยู่ไกลนะครับผมมันทำให้เรา
นะครับผม
มีความทรงจำดีๆเรา
อือฮึ
นั่งอยู่เราคิดถึงเราก็หยิบมาดูได้นะครับจาก photobook
ครับอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็น canvas นะครับ
Canvas
ก็
canvas
นี่เลยข้างหลังเรานี่เลย
ข้างหลังนี่ไงข้างหลังเลย
นะครับอ่าเดี๋ยวหยิบมาให้ดูแบบชัดๆนะครับเรามีกันหลายแบบนะครับ
อ่าอันนี้ไซส์นี้นะครับ
อันนี้ก็เป็น
อ่ะ
canvas
canvas เป็นผืนผ้าใบ
อ่า
canvas อย่างดีนะครับทำความสะอาดได้
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้เหมาะสำหรับอ่าเป็นของขวัญก็ได้ถือว่าเป็นของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกนะครับแล้วก็อ่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับแต่งเป็นตกแต่งในบ้านก็ได้นะครับ
นั่นแหละคือภาพเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจดจำตรงนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่ะ
มามาเลย
ออกมาเลย
อันนี้ก็จะเป็นของตัว vertical นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าอันนี้รูปสาวสวยนะครับ
ลูกสาวสวย
อ่าน้องโอนะครับ
อื ม
สาขาฟิวสองของเรานี่เองนะครับอัน
อันนี้สวยที่สุดในสาขานี้แล้ว
สวยที่สุดแล้วเพราะว่ามีผู้หญิง
สวยที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
อยู่ท่านเดียว
มีคนเดียวสวยสุดแล้ว
โอเค
อันนี้นะครับก็เป็น vertical หรือว่ากรอบรอยนะครับก็แค่เตรียมถ่ายรูปมาแล้วก็มาที่หน้าสาขาแล้วก็
แต่สวยจริงๆสวยจริงๆคลิกจริง รอรับได้เลย
รอรับณวันนั้นได้เลยนะครับราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทไซส์หกคูณแปดนะครับแล้วก็มีไซส์แปดคูณสิบ สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็แปดคูณสิบสอง ห้าร้อยยี่สิบบาท
อ่าแต่ถ้าเป็นแบบ canvas แบบดีลูกค้าบอกว่ามันหนักไปจริงๆเรามีแบบเป็นโฟมด้วยนะ
อืมกรอบนี้ก็เบา
เราทำให้ one stop service เบา
เบามาก
ติดผนังได้มีหลายไซส์เหมือนกันนะครับ
ไอตัวนี้ก็เหมือนกันคือ
อ่าไม่ต้องเจาะฝาผนังด้วยครับอันนี้
อ่าคือด้วยด้วยน้ำหนักที่มันเบาเนี่ยเราแปะกาวสองหน้านะครับติดผนังได้เลยอันนี้เบามากนะสัมผัสได้ที่
ไม่ต้องเจาะผนัง ลองมาสัมผัสลองปริ้นได้นะครับรอรับได้เลยครับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับรอทางลิงก์ได้เลย
Big Camera นะครับผม
ก็ราคาเริ่มต้นห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
มีอะไรอีกครับพี่อ๋อง
แล้วก็มีตัว Picture Frame นะครับกรอบไม้
กล่องไม้โอเค
ด้านนี้
นี่เลยของกล่องไม้
อ่า
อ่ะ
น้องอ๋อง
ครับอันนี้กรอบไม้นะครับก็ราคาเริ่มต้นนะครับอ่าถ้าเป็นไซส์สี่คูณหกตัวนี้นะครับอยู่ที่เริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่พี่โอถือ
อ่า เราโชว์ไปคนละกรอบ
นะครับ
เอาประกอบ
เลยนะฮะ
ราคาจะอยู่ที่หนึ่งพัน
เลย
เออ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่วนอันนี้ไซส์นี้แปดคูณสิบนะครับจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบ
แปดคูณสิบ
มันสะท้อนไฟนิดนึงนะมันจะ
บาทครับ
เป็นนิดนึงนะครับ
มองไม่เห็นแต่ก็น่าจะพอเห็นขนาดนะครับเทียบกับใบหน้านะฮะประมาณนี้นะฮะ
ไม้แข็งแรงนะครับคลาสสิกดูสวยงามมากนะครับตอนนี้
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นสาขาของ Wonder Photo นะครับก็จะมีบริการที่ ถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายรูปครับก็คือมีบริการปริ้นเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะครับ
อ๋อเป็นเป็นสติ๊กเกอร์คือเป็นลายสติ๊กเกอร์ส่วนตัวมานี่ได้เลย
อ่าเป็นเป็นสติกเกอร์ที่ติดนะครับแบบนั้นก็ได้เหมือนกันก็มีเครื่องปริ้นให้ด้วย
อ๋อ
คืออ๋อเราผลิตสติกเกอร์ให้แบบรอรับได้เลยใช่ไหมฮะ
รอรับได้เลยอืมโอเคเลยถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ครับ
ลูกค้ามา one stop shopping ที่ผมบอกจริงครับมาที่ Big Camera คุณจะได้ทุกอย่างนะครับแล้ว
ห้าเหตุผลที่ควรปริ้นกับ Image Plus
ได้รอยยิ้มและความสุขกลับบ้านแน่นอนนะครับ
ข้อหนึ่ง
อ่านะครับตรงนี้นะฮะ
เรื่องราวในชีวิตก็ตั้งเยอะ จะเก็บไว้แค่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กทำไม ปริ้นออกมาเป็น photobook ดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็น photobook นะครับ
Photobook
อ่า
ข้อสอง
สอง
ปริ้นบนแคนวาส
อันนี้เป็นร้าน
แคนวาสสวยๆอืม
เอาไว้แต่งบ้านได้
นะฮะนี่นะฮะแขวนเก๋ๆเลย
ข้อสาม
สวยงามเลยครับ
ได้ไลค์ในชีวิตจริง
ได้กดไลค์กดแชร์ในชีวิตจริงนี
ข้อสี่
่
สี่นะครับ
เก็บไว้ได้ตลอด ไม่มีวันหมดอายุ
อ๋อเสียงเสียงในวิดีโอไม่มีก็คือจะเป็นเรื่องของ
ข้อห้า เป็นของขวัญชิ้นเดียวในโลก
ห้าอย่างนะครับให้เป็นของขวัญก็ได้นั่นเองนะครับ
ยังมีอีกหลายเหตุผลที่ทำให้คุณควรไปปริ้นกับ
ดูความสวยงามเลยมีทั้ง
Image Plus
photobook มีทั้งกรอบรูป
เอากล้องมาถ่ายรูปแล้วไปปริ้นกัน
scrapbook ทำปฏิทินก็ได้อย่างที่เรียนไปนะครับที่วันสาขาวันเดอร์ช็อปทำได้ทุกอย่าง
โอเคทีนี้เรามา แวะกันที่ Instax ซะหน่อยไหมครับ
อ่าตัวนี้นะครับก็เป็น
อ่ะตัวนี้
Hello Kitty ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่แนะนำนะครับก็คือจะมีของแถมพิเศษเลยนะครับ ก็จะเป็นแก้วน้ำอ่าแบบนี้เลยอ่ะพี่โอ
อ
โอเคแถมืพิเศษเพิ่มเติมเรามา
ม
inbox กันในนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โห
ก็ในเซตนะครับก็จะมีเข็มกลัดด้วย แต่เข็มกลัดตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนตรงฝา
นี่ สายห้อยคอ
นะเป็นเข็มกลัดว่าใช้เป็น
อ่าฝาปิดเลนส์เนี่ยเราเราเปลี่ยนลายได้นะครับแล้วไอตัวตัวลายที่เปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นเข็มกลัดในตัวนะครับเอามาติดอะไรก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วแต่วัน
นะ
อ่า
นะครับผม
จริงๆไม่ใช่ว่าฟิล์มแค่กล่องเล็กๆสามแถมหนึ่งนะลูกค้าซื้อเป็นแพ็คคู่ซื้อสามเซตแล้วก็แถมหนึ่งเหมือนกัน
อืมแพ็กเกจเรามีหลากหลายนะครับมีแบบแพ็คใหญ่ก็มีนะฮะ
แพ็กเกจเรามีหลายทางหลากหลายหลากหลายนะครับ อ่า อันนี้ ตอนนี้นะครับราคาชุดนี้เป็นชุดที่หายากที่สุดและทำราคาพิเศษที่สุดเลยนะครับ
นะฮะ
ซื้อแล้วได้ของแถมมากมายรวมถึงแก้วน้ำที่ผมเรียกว่าเป็น
อืม
Exclusive เป็น Limited ดีกว่าเพราะว่าถ้าหมดแล้วก็น่าจะหาซื้อกันยากนะครับ
คือพอดีว่าโต๊ะนี่มันมี switcher มีอะไรเยอะเนี่ยเราก็เลยต้องถือกัน
ต้องถือกันต้องถือกัน
สูงๆนิดนึงนะครับผมนี่ก็เป็นของแถมเนี่ยอ่าไอ้กล่องกล่องนี้นะครับยัดมาให้นะครับครับผม
ราคาพิเศษนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครั
อื
บ
มตัวหนึ่งนะครับผม
ล่าสุดอ่าในตระกูลมินิ
อ่าในตระกูล มินิ นะครับผม
ซึ่งปกติเราจะมีมินิเก้า ใช่ไหมมินิเก้าลูกค้าหลายๆท่านต้องเล่นเป็น manual ในการหาแสง
อ่า
ซึ่ง manual เนี่ยมันก็จะบ่งบอกว่า ควรจะใช้แสงหรือ F ค่า F เท่าไหร่นั่นเองอย่างเช่นข้างบนที่จะเป็นรูปบ้านนะครับเราจะเรียกโหมด indoor จะเขาถ้าเราหมุนมาฟังก์ชันนี้มันจะกลายเป็น F สิบสองจุดเจ็ด
อืม
ก็คือ F กว้างๆหน่อยอาจจะไม่กว้างมากแต่ถ้ามาเป็นรูปเมฆนะครับเป็นรูป
ครับผม
cloudy นะครับเขาจะเปิด F ที่สิบหก เปิดมาที่รูปพระอาทิตย์กลางๆเขาจะใช้ F ยี่สิบสอง แต่ถ้าเอาแบบอ่า sunset bright ก็คือพระอาทิตย์ที่จ้าๆมากๆจะเป็น F สามสิบสอง คือจุดนี้มันจะทำให้ถ้าลูกค้าไปหมุนผิดเนี่ยภาพมันอาจจะสับสนได้เลย
อืม
สีสวยไม่สวยอยู่ที่เราไปเผลอไปหมุน
ก็คือไอ้ไฟที่หมุนๆตรงนี้มันเป็นการปรับค่ารูรับแสงว่างั้นเถอะ
การปรับค่าแสงใช่ครับรูรับแสงนั่นเองนะครับ
อ่าปรับ
หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจราคาตอนนี้ลดเหลือ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทีนี้ถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดขึ้นมาหน่อยเพิ่มเงินมาอีกนิดนึงเรามีรุ่นใหม่มานำเสนอ คือมินิสิบเอ็ดนะครับมินิสิบเอ็ดเป็น full auto ก็คือไม่ว่า
ขนาดใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ขนาดใกล้เคียงกัน
ก็ที่เราเปิดคลิปให้ดูไปเมื่อตอนต้นนะครับนั่นก็คือตัวมินิสิบเอ็ดที่มันมีไอ้ปุ่มไฟวิบวิบ
ใช่ครับ มีปุ่มไฟ มีปุ่มชัตเตอร์ฟิวเวอรี่นั่นเองเรืองแสง
นะฮะ ปุ่มไฟเรืองแสง นะครับผม
จับกระชับขึ้น แล้วก็เป็น full auto เพราะว่ากลางคืนแสง cloudy หรืออะไรเดี๋ยวฉันควบคุมและคำนวณได้เอง
ก็คือกดเลนส์ขึ้นมาถ่ายได้เลยไม่ต้องไปหมุนละ
ไม่ต้องมานั่งหมุน
อ่า
ไม่ต้องมานั่ง เอ้ย ฉันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย ไม่ต้องแล้ว เราสามารถที่จะให้มัน
อ่า ถือว่าง่าย
auto ได้ง่ายเลย
ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับผม
ใช่
ตัวนี้มีกระจกให้สำหรับเซลฟี่ด้วยนะครับตรงข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วก็ตัวเลนส์ก็จะกว้างขึ้นนะครับ
ไม่มีฟิล์มแล้วผมจะเก๊กทำไม
คือมินิเก้าเนี่ยไฟที่ขึ้นคือระบบ auto ของตัวเครื่องมันแนะนำเราเฉยๆ
อืม
ตอนเราไปอยู่กลางแดด
ใช่ใช่
ไฟก็จะไปขึ้นตรงกลางแดดนะครับ แต่ถ้าเราหมุนมารูปในบ้าน มันไม่ได้ทำงานอ่า มันเป็นการแนะนำ
ไอการการหมุนเนี่ยมันคือการบังคับใช้ว่างั้นเถอะว่าเราจะใช้อันนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไฟที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนตามคำแนะนำก็คือมันจะวัดแสงจากไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือจุดวัดแสง
ประการบังคับใช้ใช่ อ่า ใช่เลย
แต่ถ้าเราใส่ถ่านแล้วเราเอามันไปส่องตามไฟเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนไฟมันจะวิ่ง
ไฟมันจะวิ่งตาม
นะครับแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นะมันเป็นการแนะนำว่า
แนะนำว่าควรจะใช้แสงตรงนี้ใช่นะครับเอง
เราควรจะใช้ตรงนี้นะ อ่า นะครับเพราะฉะนั้นไฟไฟมันจะไม่วิ่งตามการหมุนนะครับ
ไม่กลางมาหมุน แล้วก็บางท่านเรื่องแฟลชฝากนิดนึงแฟลชบางท่านนะครับผมเห็นในของคลิปฝรั่งนะเขาไม่ชอบแสงแฟลชที่มันยิงทุกลูกเขาเอาเทปดำมาปิด มันก็ช่วยได้ทำให้แสงเราไม่สว่างอ่าเขาเรียกว่าหลังไม่ดำ แต่จริงๆถ้าเพิ่มเงินนะครับได้รุ่นใหม่ๆแสงจะช่วยได้เยอะเลยเพราะอย่างรุ่นอย่างพวกอ่ามินิลิง liplay ขอโทษครับ mini liplay อย่างเงี้ย มันจะมีโหมด night กลางคืนให้ ซึ่งมันสามารถถ่ายเป็นพวก double exposure ได้ คือเรื่องของการเก็บแสงการเก็บสีเข้ามาในภาพได้ด้วยนะครับ
อืม สรุปนะครับเนื้อหาที่เรามาพูดกันวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกล้อง Fuji Instax นะครับก็จะมีตัวแรกนะครับมินิเก้า
มินิเก้าเป็นตามตามเป็นซุ่มๆอ่าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อ่า อ่า เก้าสิบบาทนะครับไปกันเร็วๆนะครับตัวต่อไปนะครับมินิเก้าสิบ
ตัวที่สองอ่ามินิเก้าสิบอ่า Classic Neo มีสองสี เหลือสี่พันแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับ
พันสี่ร้อย แปดสิบบาท และก็
มินิลิง
มินิลิง
มินิลิงอ่าเครื่องปริ้น
นะครับเหลือเท่าไหร่ครับน้องอ๋อง
อ่าสามพันแปดร้อยเก้าสิบเหลือสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
สามพัน โอเค
อ่าและก็
ลดไปเจ็ดร้อยบาท มินิเก้านะครับน้อง
มินิเก้า เออ
อ่าตัวนี้เหลือหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ตัวนี้ของเริ่มน้อยแล้วนะ
เริ่มน้อยแล้วนะครับ
อื
มีเก้าสีนั่นเองนะครับ
มครับผม
เลือกได้เราลดราคาพิเศษสามวันนี้นะครับต่อมา ตัวสุดท้ายที่ทำราคาพิเศษนะครับ
โอ้ขายดีมากตัวนี้ฮิตมากนะครับ
mini
ดิเพ
liplay liplay มันย่อมาจากอะไร มาจากคำว่า Live และ Play Live ก็คือใช้ชีวิตแบบสนุกคือการเล่นของชีวิตนั่นเองก็ราคาเหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ลดไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมทุกสาขาด้วย
ครับ
แล้วก็สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ Wonder Photoshop by Big Camera นะครับ ทุกภาพนะครับ มีเรื่องราวให้จดจำนะครับ ผมมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ